สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะดาวมฤตยูนะคะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีไปอยู่ในภพเกี่ยวกับคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนนะคะจะส่งผลอย่างไรนั้นนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั้นนะคะดาวมฤตยูดวงนี้ค่ะมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีเข้ามาอยู่ในภพเรื่องคู่ครองคนรักหรือเพศตรงกันข้ามรวมไปถึงนะคะหุ้นส่วนนะคะจะส่งผลอย่างไรนั้นนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะดวงชะตาของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมควรจะผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดค่ะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดนะคะเมื่อผูกดวงขึ้นมาแล้วนะคะดาวมฤตยูดวงนี้ค่ะในพื้นดวงเดิมของแต่ละท่านก็อยู่ในตำแหน่งที่ไม่เหมือนกันอีกเช่นกันนะคะดังนั้นค่ะในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่าดาวมฤตยูในพื้นดวงเดิมของท่านตั้งแต่ที่ทับลัคนาของท่านไปจนถึงนะคะเรือนวินาศเลยนะคะทั้งหมดมีสิบสองเรือนด้วยกัน ท่านผู้ชมก็กลับไปดูนะคะว่าในพื้นดวงเดิมของท่านดาวมฤตยูอยู่ในเรื่องอะไรนะคะก็เข้ามาฟังในคลิปนี้ได้เลยนะคะท่านก็จะได้ทราบว่าในช่วงระยะเวลาที่ดาวมฤตยูอยู่ในภพคู่ครองเพศตรงกันข้ามหุ้นส่วนของท่านกินระยะเวลาประมาณเจ็ดปีนี้จะส่งผลอย่างไรให้กับท่านเพื่อเป็นแนวทางนะคะที่จะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะคำพยากรณ์นี้เป็นในลักษณะกว้างๆนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งค่ะการพยากรณ์ดวงให้แม่นยำนั้นนะคะยังต้องดูดวงดาวอื่นๆด้วยนะคะโดยเฉพาะดาวที่เกี่ยวกับตัวตนของท่านคือดาวพระอังคารและอีกดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพระศุกร์ซึ่งดาวมฤตยูโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนของดาวพระศุกร์นั่นเองค่ะว่าดาวทั้งสองดวงนี้นะคะในพื้นชะตาเดิมของท่านนะคะให้คุณให้โทษแก่ท่านอย่างไรด้วยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะในพื้นดวงชะตาเดิมของท่านใดนะคะที่มีดาวมฤตยูกุมที่ลัคนาของท่านในช่วงระยะเวลาเจ็ดปีนี้นะคะท่านก็มักจะมี บางอย่างที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับความรักความผูกพันรวมไปถึงนะคะเพศตรงกันข้ามหุ้นส่วนเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาเจ็ดปีนี้นะคะบางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์การหย่าร้างกันเลิกลาต่อความรักความผูกพันก็เป็นไปได้หรือในช่วงระยะเวลานี้ถ้าท่านใดยังโสดนะคะก็มีเกณฑ์จะเจอคนที่เข้ามาในชีวิตของท่านการเข้ามาของคนรักของท่านในช่วงระยะเวลานี้จะเป็นในลักษณะแบบกระทันหันแบบไม่ได้ตั้งตัวนั่นเองค่ะและเวลาจะตัดสินใจแต่งงานกันก็ในลักษณะแบบปุบปับทันทีทันควันเลยนะคะไม่มีการแพลนใดๆทั้งสิ้นค่ะหรือในช่วงระยะเวลานี้บางท่านก็อาจจะเจอเจอชาวต่างชาติก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะหรือในตรงจุดนี้นะคะอาจหมายถึงนะคะท่านที่มีธุรกิจที่มี connection เกี่ยวกับการลงทุนหุ้นส่วนนะคะอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหุ้นส่วนในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ อันดับต่อไปนะคะ ดาวมฤตยูในพื้นชะตาเดิมของท่านใดที่อยู่ในเรือนการเงินนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านนะคะก็อาจจะมีการเงินที่ได้จากการลงทุนการไปลงทุนหุ้นส่วนหรือได้จากเพศตรงกันข้ามนั่นเองค่ะหรือในตรงจุดนี้นะคะก็ต้องให้ระมัดระวังด้วยนะคะดาวมฤตยูเมื่อเข้าไปแล้วนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักความผูกพันการเงินในตรงนี้ก็มีส่วนสำคัญด้วยนะคะท่านผู้ชมจะต้องมีสติเวลาจะลงทุนธุรกิจร่วมกับใครก็ขอให้ดูดีๆแล้วก็เลือกคนที่ดีนะคะแล้วมีความมั่นคงหรือมีเครดิตที่ดีนั่นเองค่ะก็จะส่งผลดีให้กับท่านนะคะในเรื่องการเงินนี้ก็ขอให้บริหารให้เป็นไปในทางที่ดีนะคะ ในดวงชะตาของท่านใดนะคะดาวมฤตยูอยู่ในภพเกี่ยวกับสหัชชะสังคมคนรอบข้างเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับการขนส่งเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารแสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านอาจจะเจอเจอคนที่เข้ามาในชีวิตของท่านในระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวหรือจากการเจรจาหรือจากการพบปะพูดคุยกันก็เป็นไปได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางกับคนรักบ่อยๆก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะบางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์การไปลงทุนทำธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งการเป็นตัวแทนนายหน้าต่างๆนะคะก็จะได้ผลดีจากเพศตรงกันข้ามนั่นเองนะคะ ดาวมฤตยูของท่านใดนะคะในพื้นดวงเดิมที่อยู่ในเรื่องบ้านเรื่องรถและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์เรื่องภายในครอบครัวนี้นะคะเมื่อดาวดวงนี้ไปอยู่ที่ภพปัตตนิเช่นนี้ในช่วงระยะเวลานี้บางท่านนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์ได้รถได้บ้านจากเพศตรงกันข้ามหรือในตรงจุดนี้นะคะบางท่านอาจจะมีธุรกิจนะคะเข้ามาแล้วก็มีเกณฑ์การลงทุนหุ้นส่วนกับเพศตรงกันข้ามก็เป็นไปได้หรือคนรักของท่านนะคะหรือในช่วงระยะเวลานี้นะคะคนรักที่เข้ามาในชีวิตของท่านนะคะอาจจะเป็นที่พึงพอใจของญาติพี่น้องหรือญาติพี่น้องเป็นคนชักนำเข้ามาก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ดาวมฤตยูของท่านใดนะคะที่อยู่ในภพปุตตะก็หมายความว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้บางท่านนะคะอาจจะเจอรักใหม่ก็เป็นไปได้นะคะหรือในตรงจุดนี้นะคะบางท่านนะคะก็อาจจะมีธุรกิจใหม่ๆเข้ามาแล้วก็มีเกณฑ์การลงทุนกับหุ้นส่วนใหม่ๆก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ดาวมฤตยูในพื้นดวงเดิมของท่านใดอยู่ในเรือนอรินะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมก็ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของความรักความผูกพันด้วยนะคะเพราะ คำว่าอริก็หมายถึงนะคะอาจจะเป็นศัตรูกันหรืออาจจะมีความคิดที่ขัดแย้งกันนะคะในช่วงระยะเวลานี้เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักความผูกพันท่านอาจจะมีปัญหาในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้หรือบางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์การนะคะฟ้องร้องหรือหย่าร้างกันในตรงจุดนี้ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะหรือในตรงจุดนี้นะคะอาจจะหมายถึงนะคะคู่ครองคนรักของท่านนะคะอาจเจ็บเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะให้มีสติและก็พยายามนะคะประคับประคองนะคะปัญหามีเข้ามาเราก็แก้ไปนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปในทางที่ดีนะคะดาวมฤตยูในพื้นดวงเดิมของท่านใดอยู่ในเรือนปัตตนินะคะก็หมายความว่าท่านผู้ชมท่านนั้นนะคะมักจะมีเกณฑ์ได้แต่งงานกับชาวต่างชาติหรือท่านผู้ชมนะคะมักจะมีเกณฑ์การแต่งงานแล้วอาจจะมีเกณฑ์การเลิกลาต่อกันไปเลยก็เป็นไปได้เพราะดาวดวงนี้มักจะเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเก่าๆไปสู่สิ่งใหม่ๆเสมอคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์เลิกลาต่อกันหรือไม่ก็คนรักของท่านนะคะอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออาจจะมีโรคร้ายเกิดขึ้นกับเขาก็เป็นไปได้ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะยังต้องดูดวงดาวอื่นๆด้วยนะคะที่จะนำมาพยากรณ์เพราะพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ ดาวมฤตยูของท่านใดอยู่ในเรือนมรณะในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องให้ระมัดระวังนะคะถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่คู่ครองนะคะป่วยไม่สบายก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะจะต้อง จากกันไปก็เป็นไปได้นะคะหรือในช่วงระยะเวลานี้นะคะอาจจะมีเกณฑ์การเลิกลาต่อกันไปนะคะก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าท่านใดที่ยังโสดอยู่นะคะในช่วงระยะเวลานี้บางท่านนะคะก็จะได้เจอคนที่เข้ามาในชีวิตของท่านและคนที่เข้ามานี้นะคะอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการมีคู่มาแล้วอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ร้างแม่ติดหรืออาจจะเป็นคน ที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะดาวมฤตยูของท่านใดนะคะที่อยู่ในเรือนภพสุภะก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านนะคะที่มีคนเข้ามาในชีวิตของท่านนั้นนะคะคนที่เข้ามาก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีเครดิตที่ดีนะคะเป็นที่นับหน้าถือตาของคนทั่วไปหรือถ้าท่านมีคู่ครองอยู่แล้วนะคะคู่ครองของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะอาจจะทำงานได้มีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่สูงเด่นขึ้นแล้วก็เป็นที่นับหน้าถือตาของวงสังคมนั่นเองค่ะหรือในตรงจุดนี้นะคะท่านจะมีเกณฑ์การลงทุนหุ้นส่วนอะไรกับใครก็จะประสบความสำเร็จนะคะมฤตยูอยู่ในภพโชคลาภในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆค่ะอาจจะมีเพศตรงกันข้ามนะคะเข้ามาในชีวิตของท่านมากมายเลยนะคะจนเลือกไม่ไหวค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะถ้ามีคนเข้ามาในตรงจุดนี้นะคะท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะได้โชคได้ลาภจากการเข้ามาของเพศตรงกันข้ามในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ดาวมฤตยูของท่านใดนะคะที่อยู่ในเรือนวินาศในช่วงระยะเวลานี้นะคะในเรื่องของความรักความผูกพันก็ต้องให้ระมัดระวังนะคะประคับประคองใจเย็นๆค่ะจะพูดจะคุยอะไรก็อย่าใช้อารมณ์เป็นอันขาดนะคะเพราะอาจจะเป็นจุดที่เปราะบางพอสมควรนะคะบางท่านนะคะอาจจะแยกกันอยู่หรือถ้ารุนแรงเกินไปก็อาจจะเลิกลาต่อกันไปเลยก็เป็นไปได้หรือคนรักของท่านนะคะอาจจะต้องไปอยู่ไกลจากท่านไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนไกลหูไกลตาท่านก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ การพยากรณ์นะคะดาวมฤตยูที่อยู่ในพื้นดวงชะตาเดิมของท่านทั้งหมดนะคะสิบสองเรื่องด้วยกันนะคะก็พยากรณ์จบลงไปแล้วนั้นนะคะแต่คำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีพิจิกค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดาวมฤตยูที่โคจรโยกย้ายนะคะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ